สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ให้ชมพระสมเด็จ วัดระฆังครับ องค์นี้จะเป็นวัดระฆัง องค์นี้ผมเก็บไว้นานเลยนะฮะ นาเนกาเลเลยครับเนี่ย องค์นี้เป็นพระเก่า ที่เขาใช้กันศึก ท่านชมฮะ อันนี้ก็คือพระสมเด็จวัดระฆังครับเนี่ยฮะ เป็นพิมพ์ใหญ่ฮะ แต่เนี่ยด้านขวาของท่านและก็ด้านซ้ายท่านเนี่ยจะตัดชิด เส้นซุ้มก็จะตัดชิดกับครับรุ่นนี้ฮะเป็นพิมพ์ใหญ่หรือว่าพิมพ์พระประธานฮะ ท่านดูเนื้อหาท่านครับ จะแห้ง แห้งมากๆแกร่งครับ และดูในซอกทั้งหลายเนี่ยฮะ อันนี้จะเป็นแคนไซต์ฮะ ที่ เกิดจากปูนเปลือกหอยนี่เนี่ยเข้ามาแทรกตัวเนี่ยลักษณะพิมพ์ทรงก็โอเคแล้วฐานล่างก็จะตัน ฐานสองเป็นฐานสิงห์ฐานบนเนี่ยครับ เนี่ยฮะลักษณะเป็นพระที่เจ้าของเดิมเขาใช้ แล้วก็สึกมากครับสึก ครับ เอาดูด้านหลังบ้างครับผม นี่ฮะด้านหลังท่าน นี่ฮะด้านหลังท่านจะมีความแห้งความเหี่ยวความกร่อนนี่เนี่ยมีคันไซขึ้นมาเต็ม และมีลักษณะของเนื้อเน่าฮะ เป็นจ้ำจ้ำจ้ำอยู่เนี่ยรอยเนื้อเน่าเนี่ยรอย ลานรอยอะไรต่างๆครับเนี่ยฮะเม็ดมวลสารทั้ง ที่มีอยู่ในเนื้อพระครับ นี่ฮะด้านข้างท่านฮะ นี่ด้านข้างท่าน ใช้กันสึกเลยฮะแต่ก็จะมีลักษณะของมวลสาร ครับอีกแถบนี่อีกแถบครับ นี่ฮะ โอเคเราดูขยายกันนิดหน่อย นี่ครับท่าน ชมครับ เอาเนี่ยลงกล้องให้ชม นี่ฮะเนื้อหาท่าน เป็นไตไตเลยครับนั่นนะนี่ฮะมวลสารท่านนะนั่นนะ ส่วนแคนไซต์ ที่ งอกขึ้นมาครับนะนี่นะฮะแคนไซต์แล้วก็เม็ดมวลสารต่างๆมีเนื้อฮะเนื้อฮะ ชัดเจนครับนี่ฮะ นี่อก เสียนก็จะเป็นกลมฮะ เกศชนซุ้มครับท่านชมฮะนี่ นั่นนะแคนไซต์ครับงอกขึ้นมานะฮะ บริเวณด้านข้างนี่ฮะท่านชม นี่เนื้อหาท่านครับนี่ฮะเป็นไตไตเลยฮะเนี่ยเนื้อเป็นไต แล้วก็รอยเป็นจ้ำจ้ำเนี่ยอันนี้ฮะท่านผงถ่านสีดำนั่นผงเม็ดแดงครับ เม็ดขาวครับนั่นนะเม็ดขาว เม็ดหินสีเทาครับหิน ขาวขุ่นขาวข้นนะฮะนี่ฮะมวลสารต่างๆครับนี่ฮะ นี่ครับนี่ฮะเม็ดแดงครับ นี่ดูชมนี่แคนไซต์ที่งอกขึ้นมาครับ เกิดจากปูนเปลือกหอยแล้วงอกขึ้นมาเนี่ยฮะเนี่ย เนื้อหามวลสารท่านครับ นี่ครับหินสีเทานี่ฮะหินเทา ซอกแขนครับด้านซ้ายของท่านนะจะสูงกว่าซอกแขนด้านขวา ครับท่านชมฮะนี่ฮะ เป็นพระที่ใช้ศึกครับ นี่ฮะเป็นพระที่ใช้ศึกครับ ดูด้านหลังบ้างครับ เดี๋ยวครับโอเค นี่ครับ นี่ อันนี้จะรอยเนื้อเน่าหินแคนไซต์ที่ขึ้นเกิดขึ้นมาครับเนี่ย รอยเนื้อเน่ารอยจ้ำอะไรต่างๆแคนไซต์ที่งอกขึ้นมาจากปูน เปลือกหอยครับนี่ฮะท่านชม เนี่ยครับ นี่ด้านหลังครับด้านหลังท่านนะ ครับนี่ฮะมีรอยนี่ฮะ กร่อน นี่ฮะรอยหดตัวของมวลสารนะฮะ เนื้อก็จะเป็นไตแล้วครับนั่นนะมวลสารที่หดตัวครับ และยุบตัวครับ เนี่ย ดูง่ายครับพระองค์นี้ดูง่ายมากครับ ครับเอาดูด้านข้างมั้งครับ เดี๋ยวครับ เนี่ยด้านข้างท่าน จะมีรอยเนื้อเน่านะ นั่นนะมีหินเทามีเม็ดแดงครับ เนี่ยเม็ดขาวมีผงพุทธคุณครับ ท่านชมเนี่ยอันนี้ด้านข้างฮะ นี่ฮะ เจ้าของเขาใช้กันศึกครับ ครับเอาดูด้านในอีกรอบ ครับ นี่ฮะพระพักตร์ท่าน ครับ นี่ฮะเนื้อหามวลสารท่านครับ เป็นพระที่ดูง่ายครับองค์นี้ดูง่ายมากๆครับเนี่ยท่านชม และมวลสารมีมากครับ ครบฮะ เหมือนจะว่าเป็นเนื้อตุบตับหรือเนื้ออะไรก็ว่ากันไป แต่นี่แห้งครับแกร่ง หนึก ดูนุ่มนวลตาครับครับ ท่านชมฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ